ต้องการหารายได้บน TikTok Shop เล่น TikTok แล้วได้เงินทำยังไงไปดูเลยนะคะ วิธีการก็คือเราทำ Affiliate บน TikTok เขาเรียกว่าการทำนายหน้าหรือการทำพันธมิตรใน TikTok นะคะ มีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ อันนี้เป็นบัญชีที่เราเพิ่งเปิดสร้างมาใหม่นะคะ คนที่เพิ่งเปิดสร้างมาใหม่ต้องมีผู้ติดตาม 1,000 คนขึ้นไป และก็อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ถึงจะทำ Affiliate ใน TikTok ได้หรือเป็นนายหน้าได้นะคะ แต่อันนี้เราไม่มีผู้ติดตามเลย เราเพิ่งเปิดสร้างบัญชีขึ้นมา เราจะทำยังไงให้มีตะกร้าสินค้าเพื่อเอาสินค้าของพันธมิตรมาลงแล้วเราจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ จากการทำนายหน้า Affiliate นะคะ ไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ใครที่ยังไม่มีตะกร้าสินค้า เราต้องไปสมัคร TikTok Seller ก่อนนะคะ วิธีสมัคร TikTok Seller ทำยังไงไปดูในคลิปนะคะ มีวิธีการสมัครไว้อยู่นะคะ ซึ่งตรง TikTok Seller ตรงนี้นะคะ เราจะเชื่อมตะกร้าสินค้าได้ ถึงแม้ว่าผู้ติดตามจะไม่ถึง 1,000 เพิ่งเปิดบัญชีใหม่ เราก็สามารถมีตะกร้าขายสินค้าได้นะคะ อันนี้บัญชีใหม่นะคะ เป็นผู้ติดตามแค่0คนนะคะ ทีนี้เราจะมาสร้างตะกร้าสินค้า ซึ่งเรามี TikTok Seller เรียบร้อยแล้ว วิธีการก็คือให้เราไปเชื่อม TikTok Seller นะคะ วิธีการเชื่อม TikTok Seller ทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ
วิธีเชื่อมตะกร้าสินค้าใน TikTok Seller นะคะ ให้เราเข้ามาใน Seller Center ตรงนี้นะคะ อันนี้เราสมัครเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็ไปเชื่อม TikTok บัญชี TikTok ที่ต้องการเชื่อมนะคะไปตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็นบัญชี Account นะคะ Official Account มันจะเชื่อมได้แค่1ล้าน ก็คือมันจะทำ Affiliate ไม่ได้นะ ตรงนี้นะคะ ก็คือจะได้แค่ร้านค้าของเรานะ ส่วนบัญชี Marketing นะคะ ตอนนี้นะคะ สามารถเชื่อมได้สูงสุด 8 บัญชีเลยนะคะ ใน 1 ล้านนะ อันนี้เราเชื่อมไปแล้ว 3 ล้านนะคะ เราจะเชื่อมต่ออีก ได้เพิ่มอีก 5 ล้านนะเนี่ยค่ะ เขาจะบอกว่าเชื่อมสูงสุดได้ 8 รายการนะคะ ใน 118 วันถัดไปนะ นี่เราก็จะเชื่อมบัญชีตรงนี้นะคะ
เราก็เอาบัญชีร้านค้าตรงนี้นะคะ มาเชื่อมลงบัญชี Marketing ตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ส่งคำเชิญไปนะคะ
พอเราส่งคำเชิญเรียบร้อยแล้วนะคะ เราภายใน 48 ชั่วโมงนะคะ ก็รอร้านค้าตอบกลับมานะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเราส่งคำเชิญไปแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ
ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ จะเป็น New Seed ได้ขอเชื่อมโยงกับบัญชีของคุณตรงนี้นะคะ เราก็กดเข้าไปนะ นี่นะคะ เราก็กดตอบรับเลยนะคะ โอเค เชื่อมโยงบัญชีนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอตะกร้ามานะคะ เพื่อเราจะเอาตะกร้าตรงนี้ไปหาสินค้าเพื่อมาทำ affiliate ทำนายหน้า TikTok นะคะ นี่นะคะ ตะกร้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถเพิ่มตะกร้าสินค้าได้เลย ซึ่งเป็นตะกร้าสินค้าเพื่อทำ affiliate ทำนายหน้า TikTok นะคะ แล้วกดเริ่มเลยนะคะ นะคะ ก็จะมีตลาดสินค้านะคะ วิธีการเพิ่มตะกร้าสินค้าทำยังไงไปดูในคลิปนะคะ ได้ทำไว้แล้วนะคะ เราต้องมาเพิ่มตรงนี้นะ เพิ่มในตลาดสินค้านะคะ ตรงนี้นะคะ เราก็เลือกสินค้าที่เราจะรีวิวหรือจะโปรโมทนะคะ มาลงในตะกร้าของเรานะ สมมติว่าเราจะโปรโมทตัวนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มเข้าไปแค่นี้นะคะ สร้างบัญชีนายหน้าก่อนนะคะ แล้วก็กดสร้างนะคะ นี่นะคะเขาให้ใส่ชื่อบัญชีผู้รับเงินนะต้องตรงนามสกุลต้องตรงและตามเลขบัตรประชาชนของเราเลยนะคะ แล้วก็ใส่ไปนะคะ เป็นชื่อบัญชีผู้รับเงินนะ แล้วก็กดส่งนะคะ นี่นะคะเขาจะบอกว่าตรวจสอบให้แน่ใจว่าชื่อบัญชีนี้ตรงกับบัญชีผู้รับเงินหรือไม่นะคะ เราก็กดส่งนะคะ แค่นี้เราก็เพิ่มสินค้าได้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะ ไปดูหน้าร้านของเรานะ นี่นะคะมาแล้วสินค้า1ชิ้นนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาสั่งผ่านโปรไฟล์ในหน้าของเรานะคะ เราก็ได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ ตามที่เขาแจ้งมาเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งผ่าน หน้าโปรไฟล์ของเรา เราก็จะได้ค่าคอมนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาแชร์นะคะสำหรับใครที่ต้องการทำนายหน้า TikTok นะคะทำพันธมิตรใน TikTok นะ ใช้วิธีการนี้ได้นะคะสำหรับใครที่ยังมีผู้ติดตามไม่ถึง 1,000 คนนะคะ ก็เชื่อมบัญชี TikTok กับ Seller Center ได้นะคะ ก็สามารถลงตะกร้าสินค้าได้แล้วนะคะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวจะมาอัปเดตการทำรายได้บน TikTok อยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ